วันนี้มาพบกับการรีวิว dungeon ใหม่ของเกม Reverse World กันนะครับ dungeon ใหม่เนี่ยมันมาพร้อมกับ patch ใหม่ที่เพิ่งอัพไปนะครับ โดยวิธีการเข้า dungeon ครับ กดที่ mission ครับ ป้อมครับ อ่าแล้วค่าต้องการที่เพื่อนๆเห็นนะครับ มันคือค่า power ขั้นต่ำที่จะสามารถเข้าห้องได้นะครับ วันนี้ครับผมจะเล่นในค่า power หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น นะครับ โดยการที่จะกดเริ่มเกมได้ครับ ต้องมีผู้เล่น สี่ คนนะครับ ถึงจะกดเริ่มเกมได้ วันนี้เรามาดูวิธีการเล่น dungeon ใหม่กันครับว่า เล่นกันยังไงครับ โดยวิธีการเล่นครับ มันก็ไม่ยากครับ มันจะมี monster วิ่งออกมาตาม warp ครับ โดย monster เนี่ยมันจะมาตีเสาตรงกลางครับ แค่เพื่อนๆครับช่วยช่วยช่วยกันป้องกันเสาครับ โดยวิธีการฆ่า monster ครับ ไม่ให้มาตีเสาได้ครับ โดยการเล่น dungeon เนี่ยครับ มันจะเล่นได้สามครั้งในหนึ่งวันนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ผ่าน dungeon นั้นๆนะครับ ระบบมันจะไม่นับให้นะครับ นั่นหมายความว่าเพื่อนๆจะต้องเล่นผ่านสามครั้งเท่านั้นนะครับ ในหนึ่งวัน monster ในดันค่อนข้างโหดมากเลยนะครับ ขนาดผมค่า power สองแสน กว่ามาเล่นในห้อง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ครับ เลือดป้อมยังลดเร็วมากนะครับ ตีกันแทบไม่ทันเลยครับ หลังจากจบ dungeon ครับ มันก็จะมี item ให้นะครับ โดย item เนี้ยมันก็จะ drop แตกต่างกันไปครับ ยิ่งเพื่อนๆเล่นในห้องที่มีค่า power สูงๆครับ item ที่ drop มันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆครับ แล้วแล้วเพื่อนๆก็จะเอา item เหล่านั้นนะครับ ไปแลก เป็นของอื่นๆได้อีกนะครับ เดี๋ยวหลังจากจบ dungeon นี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่า item ที่เพื่อนๆ drop ใน dungeon ครับ มันสามารถเอาไปแลกอะไรได้บ้างครับ monster ค่อนข้างโหดมากนะครับ ไอหลอดเลือดสีเขียวตรงกลางครับ มันคือค่า เลือดของเสาครับ ที่ monster วิ่งเข้ามาตีครับ จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ dungeon ของที่ผมได้ครับ มันคือ item ชิ้นส่วนศักดิ์สิทธิ์นะครับ โดย item ชิ้นส่วนศักดิ์สิทธิ์เนี่ยครับ มันเอาไว้แลกของนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับว่ามันจะแลกอะไรได้บ้าง นี่ครับคือไอเทมที่มันสามารถแลกได้นะครับ เนี่ยครับไอชิ้นส่วนศักดิ์สิทธิ์เนี่ยครับ ที่ drop จากใน dungeon มันคือมันเอาไว้แลกอันนี้ได้นะครับ โดยไอเทมที่แลกได้ครับ มันคือไอเทมเป็นชุดนะครับ โดยมันจะมีหมวกครับ ชุดเกราะครับ อาวุธครับ แล้วก็รองเท้านะครับ มันไม่ได้มีแค่ขอบสีฟ้าเท่านั้นนะครับ มันมีขอบสีม่วงด้วยนะครับ ส่วนชิ้นส่วนมหัศจรรย์เนี่ยครับ ไอเทมสีม่วงครับ มันต้องใช้จาก มันจะ drop จาก dungeon ที่มีค่า power สูงๆนะครับ และนี่คือไอเทมทั้งหมดที่สามารถแลกได้ครับ จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว dungeon ใหม่ของเกม Reverse World ครับ วันนี้ผมขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ